เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขานันอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชถูกพรานป่าใช้ปืนยิงเสียชีวิตขณะที่ออกลาดตระเวนป้องกันการลักลอบล่าสัตว์ป่าเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะพรานป่าคนที่ก่อเหตุอ้างว่าเข้าใจผิดคิดว่าเป็นหมูป่าเดินเข้ามาในแนวปืนไม่ทราบว่าเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานค่ะ ตำรวจและหน่วยกู้ภัยเข้าตรวจสอบที่บริเวณรอยต่ออุทยานเขานันกับสวนปาล์มน้ำมันของชาวบ้านในพื้นที่หมู่สี่ตำบลตลิ่งชันอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชหลังจากที่นายกฤษศิริปิ่นประยูรอายุ ยี่สิบเก้า ปีเจ้าหน้าที่สายตรวจอุทยานแห่งชาติเขานันถูกปืนยิงเข้าบริเวณศีรษะเสียชีวิตเมื่อคืนที่ผ่านมา ที่เกิดเหตุมีเพื่อนสายตรวจเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขานันสองนายให้ข้อมูลว่าก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตพร้อมเจ้าหน้าที่ทั้งสองนายเดินลาดตระเวนในพื้นที่อุทยานเพื่อป้องกันการลักลอบล่าสัตว์ป่า พอลาดตระเวนไปถึงจุดเกิดเหตุก็มีเสียงปืนดังขึ้นพร้อมกับร่างของนายกฤษณะของนายกฤษศิริทรุดลงกับพื้นเพราะว่าถูกกระสุนปืนเข้าบริเวณศีรษะเสียชีวิตทันที ผู้ก่อเหตุเป็นพรานล่าสัตว์ป่าคือนายมนัสกูลระวังอายุ สามสิบเจ็ด ปีเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไว้ได้พร้อมปืนลูกซองยาวไทยประดิษฐ์สอบสวนเบื้องต้นนายมนัสให้การบอกว่าเข้ามาล่าหมูป่าในพื้นที่อุทยานดังกล่าวก่อนเกิดเหตุนั่งก้างอยู่บนต้นไม้นั่งห้างอยู่บนต้นไม้นะคะสังเกตเห็นมีหมูป่าเดินเข้ามาในแนวอาวุธก็เลยลั่นไกยิงทราบภายหลังว่าเป็นเจ้าหน้าที่อุทยาน ส่วนเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ปักใจเชื่อว่าผู้ก่อเหตุเข้าใจผิดคิดว่าเจ้าหน้าที่เป็นหมูป่าเพราะคืนก่อนก่อเหตุ คืนที่เกิดเหตุนะคะเป็นคืนเดือนเพ็ญมองเห็นเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนได้ชัดคาดว่าผู้ก่อเหตุอาจจะตกใจกลัวพอเห็นเจ้าหน้าที่ก็เลยยิงปืนขู่แต่กระสุนพลาดไปถูกเจ้าหน้าที่เสียชีวิตค่ะ